ครับมาดูวิธีการเปลี่ยนซีล พี ที โอ นะครับ อันดับแรกเราก็ มาถ่าย น้ำมัน ถ่ายน้ำมันก่อนนะครับ ถ้าเราถอด อ่า ถอด ตรงพื้นที่เรียบแบบนี้นะครับ แต่ถ้า ถอดอยู่บ้านนะถ้ามีเนินนะครับเอารถ เอาหัวรถลงเนินนะครับให้ตูดมันเชิด ขึ้นนะครับ เราจะได้ไม่ต้องถ่าย น้ำมันออกนะครับ แล้วก็ถอด น็อต เบอร์สิบสองนี้ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวขอตัวถอด สักครู่นะครับ อ่ะนะครับก็ ถอดน็อตสี่ตัวออกแล้วนะครับแล้วก็ดึง ออกมาได้เลยนะครับ นี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับก็จะมีปลอกอยู่ด้านในนะครับ ตอนใส่ก็สังเกตปลอกด้วยนะครับว่ามันตก หรือเปล่านะครับถ้าตกก็เอาเสียบ ไว้กับปลายตัวนี้คืนนะครับ มาถอดเสร็จออกมาแล้วก็ ถอด กิ๊บล็อกตัวนี้นะครับ แล้วก็เคาะลงด้านล่างนะครับ นี่ เคาะแบบนี้นะครับมันจะเหลือลูกปืนนะครับ ซีลก็จะออกมาพร้อมกับฝานะครับ ออกมาพร้อมกับฝาปกติมันจะมีเหล็กกันฝุ่นอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็ต้อง เบิกใส่ให้ลูกค้าใหม่นะครับ เพราะว่ามันกันฝุ่นกันโคลน ตัวด้านนอกนะครับ ก็ซีลตี ตีจากด้านในนะครับแต่ตอนตีซีลผมน่าจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่า ถ่ายคนเดียวนะครับ ก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็โอริงถ้ามันรั่วแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนี่ถ้าเบนแบบนี้เปลี่ยนได้เลยนะครับ มันเบนนะครับพอเวลาเรา ใส่ใช้งานไปปั๊บมัน มันจะรั่ว ตรงขอบนี้นะครับ นี่ ก็เกะ การถอดซีลก็ใช้ไขควงตีเอาก็ได้นะครับตีเกะเอาหรือตี จากฝั่งด้านนอกนี้เข้าไปข้างในก็ได้นะครับ การตีซีล <coughs> เปลี่ยนซีลอย่างเดียวไม่หายนะครับก็ มันจะมีปลอก นะตัวนี้มันจะเป็นปลอกซีลนะครับ ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนปลอกตัวนี้นะครับ ซีลรั่วเหมือนเดิมนะครับต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันเป็นรอยนะครับ วิธีถอดก็ ถอดน็อตล็อกลูกปืนตัวนี้ออกก่อนนะครับ จะมีการย้ำ ย้ำน็อตไว้นะครับเราใช้ไขควงตีให้มันอ้าออกแล้วก็หมุน เอาประแจเลื่อนหมุนออกนะครับแล้วก็เคาะลูกปืนออก แล้วก็ เอาไขควงแบนตีปลอกตัวนี้ออกมาฝั่งนี้นะครับ อ่าครับก็เสร็จแล้วนะครับ ก็อาจจะตึงหน่อยนะครับเราก็ต้อง เราก็ต้องอ่าใช้ไขควงตีตรงตรงรอยเขาบาก เขาล็อกไว้ให้ ให้มันสุดนะครับ จะได้ถอดง่ายๆ แล้วก็เกลียวของเราก็ อ่าไม่เสียหายด้วยนะครับ ใช้ตัวน็อตตัวเก่าได้ แต่ถ้า เสีย มันจะเสียทั้งเพลานี้ไปเลยนะครับ ก็บางคน ก็เปลี่ยนใหม่หรือไม่ก็ให้โรงกลึงเขาทำใหม่ นะครับ แต่ ถ้าให้ดีก็เปลี่ยนใหม่เลยนะครับเพราะว่า บางทีเพลามันเจอความร้อนมันอาจหักอะไรได้ ประมาณนี้ ครับ จะตึงหน่อย ถ่ายมือเดียวนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับจากนั้นเราก็เคาะ ลูกปืนออก อ่าครับเคาะลูกปืนออกเสร็จแล้วนะครับ ตอนเคาะไม่ได้ถ่ายนะครับ จากนั้นเราก็มา ใช้ไขควงนะครับ ตอกตัวปลอกตัวนี้ออกนะครับ สักครู่ ครับถ้าตอกมาได้ขนาดนี้แล้วก็ เสร็จสมบูรณ์นะครับนี่ตัวปลอกตัวนี้จะออกมานะครับ ครับนี่ปลอกจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ลูกปืนนะครับ น็อต นี่ครับก็จากนั้นเราทำความสะอาดแล้วใส่ของใหม่ไปเลย เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับก่อนที่จะเอาปลอกเข้าไปในเพลาคืนนะครับก็มาดูความแตกต่างของปลอก ครับก็ก่อนใส่ใส่ชโลมจาระบีนะครับทาจาระบีให้มันลื่นหน่อยนะครับเวลาเข้าเข้าง่ายนะครับ ง่ายก็ใส่ ลูกปืนเข้าไปพร้อมเลยนะครับ ครับนี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ใส่ลูกปืนเข้าไปแล้วนะครับ ตีไปพร้อมกันเลยนะครับถ้าไม่มีเครื่องมือพิเศษนะครับ นี่จะเป็นตัวปลอกตัวเก่านะครับ มันจะเป็นรอยนะครับทำให้ซีลรั่วเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็ล็อกน็อตเลย อ่าทีนี้ก็ใส่น็อตเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมย้ำนะครับ นี่ ย้ำด้วยนะครับ ย้ำล็อกน็อตนะครับไม่ให้น็อตคลายนะ ต่อไปก็จะเป็นการใส่ซีลกับฝานั้น เอาไปพ่นสีกันสนิมให้ลูกค้าก่อนครับของลูกค้ามัน อ่าสนิมเกินนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายให้ลูกค้านะ โอเคครับ ครับก็ใส่ซีลเสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่กับเพลาได้เลยนะครับ แดดเริ่มไล่แล้ว ก็ใส่อย่างนี้ไปเลยนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่กิ๊บล็อกเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใส่กิ๊บล็อกไปแล้วก็หมุน หมุนดูว่ากิ๊บล็อกเข้าดีหรือยังนะครับ อืมแต่ยาก มือเดียวนะครับ ก็หมุนดู เข้าดีแล้วก็ เสร็จนะครับแล้วก็ใส่ โอริงเข้าไป อันนี้โอริงเบิกใหม่นะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกันฝุ่นข้างนอก อีกตัวหนึ่งนะครับถ้าอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแผ่นเหล็กนะครับเดี๋ยว ยังไม่ได้เบิกมานะครับอันนี้ใส่ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ครับก็ตัวนี้ก็อยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีฝาอีกแผ่นเป็นฝาเหล็กแผ่นเหล็กอีกตัวหนึ่ง ปิดตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อ เป็นการกันฝุ่นและก็ น้ำและโคลนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เอาไปใส่ที่ รถได้เลย ตอนนี้ผมมาทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะใส่ เข้าไปนะครับแต่ตัวนี้ยังไม่ได้เบิกน็อตนะครับน็อตมันเป็นสนิมนะครับ ก็เลย เอามาใส่ให้ดูก่อนนะครับ ก็หมุนหา ร่องสปายข้างในนะครับปลอกข้างใน ก็ดันเข้าไป ใส่น็อต ก็เป็นอันเสร็จนะครับตัวนี้พ่น เป็นสนิมนะครับเลยพ่นสีกันสนิมให้ลูกค้าใหม่ โอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับผม